จากวันนั้นทาคาระเลยเก็บเรื่องไปเมืองนอกเอาไว้เงียบๆเพราะเขายังหาโอกาสบอกไทชินไม่ได้สักที ไทชินก็ยังคงร่าเริงสดใสเหมือนเดิม แถมตอนนี้ยังตัวติดกับทาคาระไม่ห่างทำเอาบรรดาเพื่อนๆและรุ่นพี่คนอื่นๆเริ่มจะสงสัยกันแล้วว่าทำไมสองคนนี้ดูสนิทสนมกันจังเลยด้วยความอยากรู้เพื่อนของทาคาระเลยแอบไปดักรอที่ห้องชมรม เพื่อแซวเรื่องนี้กับทาคาระว่าทำไมถึงตัวติดกับไทชินตลอดเลยล่ะเพราะถ้าทาคาระเรียนจบไปแล้ว เจ้าหนูไทชินคงได้เหงาตายแน่ๆทาคาระได้ยินเพื่อนแซวก็เริ่มคิดหนักเพราะดูเหมือนว่าไทชินตัวติดกับเขามากจริงๆ เขาเลยอยากหาเวลาคุยกับไทชินเรื่องนี้สักหน่อยประจวบเหมาะกับที่ไทชินมาค้างที่ห้องของเขาพอดี ทาคาระเลยได้โอกาสชวนไทชินไปปีนเขาด้วยกันในวันหยุดนี้ เพราะเขามีเรื่องบางอย่างที่อยากให้ไทชินช่วยตัดสินใจให้เขาหน่อย ไทชินก็ตอบตกลงอย่างไม่ลังเล จนทาคาระแปลกใจว่าทำไมไทชินไม่สงสัยเลยเหรอว่าเขาจะพูดเรื่องอะไร และก็ใช่ไทชินนั้นไม่สนใจเลยสักนิด เพราะเขาคิดว่ารุ่นพี่น่าจะอยากพูดตอนอยู่บนภูเขาม